ร้านนี้ถ้าจะเด็ดนะคะ เขารุมอะไรกันเราไปดูกันนะคะ
ตัวใหญ่มากเลยนะ นงไก่อบโอ่ง สมุนไพรเพชรบูรณ์ต้นตำรับ
อันไหนเลือกได้เลยจ้า
ไก่อบโอ่ง เออหมดไปแล้วกี่ตัวพี่เนี่ย โอ้ไก่อบโอ่งตัวอ้วนๆ ตัวเท่าไหร่ฮะ
ตัวละร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยแปดสิบ
เอาน่องนะ
นี่เลยนะคะไก่อบโอ่ง โอ่งสามโอ่งเลย ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลย
อันนี้ไปลงช่องเหรอคะ
ช่อง สาม เอ VARIETY พี่
อะไรนะ
สาม เอ VARIETY อืม ตัวใหญ่มากเลยเนาะ หมดไปแล้วกี่ตัวพี่
ตรงนี้ก็ประมาณร้อยร้อยกว่าตัว
โอ้ร้อยกว่าตัว ทุกวันนะ
วันวันวันอาทิตย์วันเดียวที่เนี่ย
อืม อบโอ่งอบเตาถ่าน
ลงไอติมมา เสียงน่ากินค่ะ
เรายืนบังเขาค่ะ
เติมเติมจนล้นแล้วความหวาน
โอ้ต้อง
ได้เลยค่ะ
นี่ไงอาหารเย็นของเราไอ
เอาครึ่งตัว อันนี้อันนี้เดี๋ยวเราสับให้ใหม่
อืมขายดีนะคนมาเรื่อยๆ
วันนี้เติมความหวานหรือยังบอกเติมจนล้นแล้ววันนี้
สามโอ่งใหญ่ๆแบบนี้อบด้วยเตาถ่าน อืม เออขายดิบขายดี อืม อืม
อันไหนคะ
ขายดีนะ ตัวใหญ่ๆอ้วนๆนะ อืม นงไก่อบโอ่ง โอ้ เออ
ได้ไหนคะเลือกได้เลยจ้า
เดี๋ยวก่อน
จะครึ่งตัวหรือโล
เดี๋ยวก่อน ตัวใหญ่ๆเยิ้มๆเลยขายดิบขายดี อือหือ นี่เลย อ่าคือมันคนก็
สวัสดีค่ะไปเที่ยวไหนมาสงกรานต์ได้ไปไหม ยายไปด้วยเปล่า ยายไม่ได้ไป แล้วทำบางคุณน่ะมาแค่ตรงวัด ของใหญ่ใช่ไหมคะ ไป อ๋อ ไม่ออกมา ไม่ออกมา แต่อาทิตย์ที่แล้วนะก่อนสงกรานต์เนี้ยรู้สึกว่าหมด
ไปถ่ายแล้วใช่ไหม โอ้ดูน่ากินมากเลยลูกเอาตัวหนึ่งนะ
นี่ตัวโล
อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้เขาคนอื่นเขาซื้อก่อนเดี๋ยวค่อย
แสดงว่าหัววันเลย
ไม่ถึงนะยังไม่ซื้อเลย อร่อยมากนะเนี่ย
เอ้ย
อร่อยกว่าวันนั้นมาได้กินบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอเธอกินหมดยัง
น่าอยากจะกินน้ำหมดแล้ว
เออให้เราดูเด็กไก่ตัวอ้วนแบบหืม ดูดิไอ
ไม่แห้ง
ไก่ตัวอ้วนนะน่ากินแบบนั่นนะ อืม ดูดิลูกค้าเต็มเลย
จ้าขอบคุณมากค่ะ จริงเอานี้เลยจ้ะ เก้าสิบบาท
ตัวใหญ่เดียวตัวอ้วนเลยพี่อืม ยี่สิบห้าหกสิบห้าเก้าสิบอืม ไม่จำเป็นต้องขายเต็มทั้งตัวนะ อืม ขายตลาดไหนบ้างคะเนี่ย
ขายอยู่ถ้าก็ปกติก็ขายอยู่แถววัดไร่ขิงอะ
อ๋อ
วัดไร่ขิงแล้วก็ทางศาลายา
มาไกลนี่ พี่
ไม่ไกลนะขับรถแป๊บเดียว
โอ้แป๊บเดียวต้องมีรถนะ
แป๊บเดียว
ไล่ขิงกับวัดท่าพระก็นั่นอยู่
จ้า
เออ โอเค แบงค์พันเลยลูก
ตัวเก้าสิบบาทจ้า อันนี้ครึ่งตัวจ้า อันนี้ใช่ไหม
อืม อืม สแกนก็ได้ อืม
ไก่อบโอ่งย่างเตาถ่านนะคะ ร้านนี้เด็ดจริงนะคะ ไก่ตัวอ้วนๆตัวเบิ่มๆเยิ้มๆนะคะ อร่อยจริงนะคะ ขายตัวละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ครึ่งตัว เก้าสิบ มี หกสิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า เลือกซื้อได้ตามใจชอบนะคะ สะดวกที่ไหนไปที่นั่นนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ท่านไหนมีร้านเด็ดๆนะคะ ชี้พิกัดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ